เคสไฟล์ 001 ไขปริศนาพุงป่อง สรุปน้องท้อง หรือน้องป่วย อาการพุงป่องคือสัญญาณที่สับสนที่สุดในโลกของคนเลี้ยงปลา ถ้าคุณดูไม่ออก คลิปนี้มีคำตอบครับ ดูพุงกลมๆนั่นสิ น่ารักจังเลย ใครกำลังคิดแบบนี้อยู่นะครับ เตรียมฉลอง เตรียมตั้งชื่อหลานตัวจิ๋วกันอยู่ หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับ Stop หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่งตั้งชื่อหลานครับ นี่คือความเสี่ยงถึงชีวิต ก่อนจะดีใจ คุณต้องเช็คสัญญาณเหล่านี้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าดูพลาดนิดเดียว น้องอาจจะกลับดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวได้ เรามาสวมวิญญาณนักสืบโคนันแบบเร่งด่วนนะฮะ เช็ค 3 อาการนี้ทันที การกิน การว่าย และมองจากมุมท็อป จะท้องจริงหรือจะป่วยหนัก รู้เรื่องใน 3 วินาทีครับ เรามาเริ่มเช็คจากจุดที่ 1 ครับ เช็คที่ปากท้อง ถ้ากินดุเคี้ยวตุ้ยๆ เหมือนปล้นร้านสะดวกซื้อ คือมีลุ้นท้องครับ แต่ถ้าเมินอาหาร อาหารลอยผ่านหน้าก็ไม่สน เตรียมใจไว้ได้เลยครับ สัญญาณอันตรายมาแล้ว เรามาเช็คจุดที่ 2 กันครับ ในเรื่องของการทรงตัว จุดที่ 2 ดูท่าว่าย ถ้าแค่อุ้ยอ้าย แต่ยังทรงตัวดีก็คือท้อง แต่ถ้าเสียศูนย์ ลอยเท้งเต้ง กดไม่ลง หรือจมดิ่งก้นตู้ ขึ้นไม่ไหว แบบนี้แก๊สเยอะครับ อาการหนักแล้วครับ ครับ มาเช็คจุดที่ 3 กัน นี้เป็นจุดตายเลยนะครับ จุดตัดสินชะตา มองจากด้านบน Top View ถ้าเกล็ดเรียบคือรอดครับ แต่ถ้าเกล็ดพอง บานเป็นลูกสนน่ะ นี่ก็คือภาวะฉุกเฉินแล้วนะครับ น้องไตวาย หรือติดเชื้อขั้นรุนแรงแล้ว ครับ มาสรุปผลวินิจฉัยกันครับ ฟันธง กินเก่ง ว่ายสวย เกล็ดเรียบ เตรียมรับขวัญหลานได้เลยครับ แต่ถ้าไม่กิน ลอย หรือจม บวกกับมีเกล็ดพอง รีบพลิกหน้าต่อไปด่วนๆเลยนะครับ น้องเข้าขั้นโคม่าแล้ว ครับ มาในเรื่องของอุปกรณ์กู้ชีพครับ ลองเปิดกล่อง Emergency ดู นาทีชีวิตต้องไวนะครับ เตรียมของ 4 อย่างนี้ให้พร้อม 1. ฮีเตอร์ 2. เกลือสมุทร 3. ปั๊มออกซิเจน และ 4. ตู้พยาบาลไว้แยกครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหาเดี๋ยวนี้ ครับ เรามาดู 4 ขั้นตอนยื้อชีวิต ใน 4 ขั้นตอนยื้อชีวิตนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้อแรก เราจะต้องแยกตู้ทันทีครับ ข้อที่ 2 อดอาหารให้เด็ดขาดเลย ข้อที่ 3 ลดน้ำให้ตื้นใส่เกลือนิดหน่อยพอ และ 4 อัดออกซิเจนให้แรงที่สุดเลยครับ ทำตามนี้เป๊ะๆนะฮะ อย่าให้พลาด ครับ ต่อไปไปเจอสิ่งที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ข้อนี้ยากมาก ห้ามใจอ่อนนะครับ ถึงน้องจะมองตาแป๋ว แต่สำหรับปลาท้องอืดเนี่ย อาหารคือยาพิษครับ ระบบข้างในพังหมดแล้ว เราต้องใจแข็งนะครับ งดอาหารให้ครบ 3 วันก่อน แล้วค่อยว่ากัน ครับ แล้วมาถึงบทสรุปกันแล้ว จำไว้นะครับ พุงป่อง คือระเบิดเวลา ยิ่งรู้เร็ว โอกาสรอดของน้องก็ยิ่งสูง บ้านไหนเคยรักษาหาย คอมเมนต์แชร์สูตรกันหน่อย เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆกันดีกว่านะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ